เชิญครับ
มาพี่น้องมา
โอ้กรรมการก็ยัง
มาเบิ่งมันนี่ก็สิได้อีกสองทีมก็สิมีทีม
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
อ่าจอปากกับทีม
เบิ่ง
บินเดียวพี่น้องเอ้า
โอ้ติดสินบนบ่เนาะทางบุญ
มาเบิ่งทีมจอปากกันนะครับพี่น้อง
แม่พี่น้องครับ
กลับบ้านทันทีนะค่ะท่าน
ปาดแต่ว่าคือเป็นเพี้ยนเพี้ยนจังซี่คือลิ้นแม่กินที่พระเอกแม่ว่าหันนะ
ก็สงสัยดอกว่าเป็นหยังจึงเป็นรสชาติสีพี่น้อง
ยังว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอาเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเอาเอา
บอกว่าเผื่อเผื่อทองไว้ร้านสุดท้ายด้วยนะคะ กรรมการ
โอ้ยคิดว่ามันสิบ่ฮอดดอกครับเบิ่งแล้วร้านสุดท้ายคิดว่าสิบ่ฮอดดอกครับตั้งใจเลยครับ
มาพวกเราร้านร้านเจาะปากมา
กรรมการพร้อมยังครับ เอ่อผู้เข้าแข่งพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว
ลุย
จวดสลา
อ่ะ ลูกโชว์ลีลา
ดีที่ดีก็นี่แน่
เอาเลยเอาจวดเอา
ขอขอเสียงดนตรีเนี่ยแรงกว่านี้นะคะ
มาแล้วครับไม่มีไม่มีข้อต่อรองนะครับ ให้เวลาอีก ให้เวลาสามนาทีกับอีกสามสิบวินาที เอาไม่ยัง เอาโอ้ยสากเอามาก
โอ้ย ว่ามันของลิงมันเดี๋ยวลงไปเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวหากับว่าเห็น
โอ้ โอ้พี่น้องครับ เหลืออีกสองนาทีครับ
สองนาทีค่ะลูกเร็วๆสองนาทีสองนาทีเร็วๆจะไม่ใส่เครื่องเลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆกันเร็วๆ
ได้ทุกคนเลยค่ะ
เร็วลูกเร็วลูกสองนาทีสองนาทีค่ะ
โอ้มีหอนมายากคนมาดิขึ้นอีกหนึ่งนาทีครับ เอาถ้าพร้อมยกสากขึ้นเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเวลากาเอาครับพี่น้อง เวลากาเอา
อ่าเหลืออีกยี่สิบวิ
ไปเลย ไปเลย
เหลือให้เขาหน่อยสงสารเขา
ถ้าพร้อมชูสากเลยครับ ถ้าพร้อมชูสากเลย ถ้าพร้อมชูสาก
โอ๊ยไม่ได้ชิมอีกต่างหาก
เออพร้อมพอดีครับกับเวลา
โอ้ โอ้ยเมื่อกี้ลืมใส่ชูรสด้วย
ครับ
ลืมใส่ชูรสหมดเวลา
เออ หมดเวลาหมดเวลา
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะอันนี้เรียนซื้อๆค่ะ
อ้าว ไม่มีการเพิ่มเติมอะไรอีกนะครับ อยู่ที่การพิจารณาจากคณะกรรมการ
ว้าว
คณะกรรมการกลางนะครับ ไม่ใช่คณะกรรมการขอบ
อ๋อ นี่เหรอ กลุ่มนี่เหรอที่เขาว่าตำหูเข้มเค็ม
มาอู้ดูสีครับ
อาซี่
เชิญคณะกรรมการครับ
รอบนี้แซ่บค่ะ
อืม
จัดไป
อ่า
คันคันคันว่าพันนี่ถามตัวตรงมาบอกนะคะ
จัดไป
โอ้โห
เอาอีกนะคะ นะคะ
สิ้นบนแค่
เออ
โอ้
งวดเมื่อกี้น่ะมาเมื่อได้อบไก่นี่ชนะที่หนึ่งเลยพี่น้อง
อื
มาเบิ่งงวดนี้สิเป็นจังไดพี่น้อง
ม อืมโอ้โหเอาพี่น้อง
แม่แม่คณะกรรมการต้องเอากุ้งสดใส่ด้วยนะคะ กุ้งสดคนละตัวละตัวไปเลยค่ะ
กุ้งสดด้วยหอยด้วยค่ะ
กุ้งสดคนละตัวไปเลย
แคบแมวก็มีนะคะ
ฮะ
แคบหมูค่ะ
เดี๋ยวมาตัวแค่แม่วันนี้
โอ้ยเข็มแมวนี่
แคบแมวแคบหมูค่ะ
เอาเป็นไงบ้างครับคณะกรรมการชิมเลยครับ
มันเปิดใต้โดนค่ะ
เอาจนว่ายู่ไปละ
ลวกค่ะลวกค่ะ
กุ้งสดไปเลย กุ้งสดไปเลย
เพื่อเพื่อผู้แถวพอดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ กรรมการคนที่หนึ่งท่านที่หนึ่งท่านที่สองท่านที่สามโอเคยังครับคุณแม่
หอดกุ้งเฮา
ถ้าโอเคแล้วมา ผม
เอาเอาหางกุ้งออกให้หน่อยลูกหางกุ้งให้ตัวหนึ่งค่ะ หางกุ้งให้แม่ตัวหนึ่งลูก
คิดยากมองซิม
แม่จะ
กล้าซิม
อะไรนะแม่นี่เลย
ตักกุ้งสดนะคะ ลูก
คิดยากมองซิม
ป้าพี่ดูเอาเอาที่ไม่มีหางให้แม่หน่อย
อย่ากินดิบ
ฮะ
ขี้กระตึก
ค่ะ
โอ้ยเป็นมานี่เลิกแล้วกระตือก็ทำงานเหรอ
ซิมก่อน
โอ้ยต้องตักค่ะลูกค่ะลูก
พอดีช่วงนี้มันหนาวนะคะ กุ้งก็เลยไม่เต้นค่ะ
อ่าเป็นไงคะ
ปกติกุ้งจะเต้นนะคะ
เป็นไง
อืม
เอาซิมนี่คือบ่เป็นเรียนบ่เรียนนะ
เป็นไง
โอ้ยผงชูรสไม่ค่อยใส่ค่ะ
แม่นบอก
ใส่รสดีแทนค่ะ
โอ้ยใช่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 แล้ว
ตามเกค่ะ ตามเก
บ่แม่นสิมามืดอีกแล้วบ่แม่นสิได้ที่หนึ่งอีกสิบ่เนี่ยนะ
ถ้าไม่นัวน้ำปลามีนะคะ
ไม่ มันผิดกติกาลูก
กินขนมจีนนะคะ ไม่ใช่ให้ตื่ม
รสชาติออกมายังไงต้องจะต้องอย่างนั้นลูก
แมวก็เป็นสีเก็บๆจ่องนี่เนาะ
แซบลืมแซบลืมผัวนัวลืมลูกค่ะ
เนี่ยป้าดปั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 ด
แทบลืมผัวนัวก็ไม่กลับบ้านค่ะ
ทำแม่นทำแม่นว่าไอ้เกรงใจพี่น้องทางบ้านเฮานี่สีประแดกเลย
อืม ไอ้สีป้อนปะค่ะ
ก็คือจ่องไก่ไปอยู่กองกระได
อ้าปากกว้างๆค่ะแม่
อยากว่ามันทำใหญ่อยู่
หนึ่งสองสามอ้ากว้างๆเลย
อืมได้รสอูมามิ
เออ
อืม
เตือนหนาจังเลย
เป็นไงแม่
เลิศ
อย่าบอกด้วยว่า อย่าบอกด้วยว่า
เป็นไงค่ะ บอกแจ้งแจ้งของกันเลยค่ะ
แจ้งของเลยได้อค่ะ
เอาซ้ำซ้ำซ้ำแล้ว
แจ้งของ
โอ้
ซ้ำค่ะพี่น้องค่ะ
มีฮอตเบิ้ลเนาะ
เอาหอยป่ะแม่หอยครับ หอยลากล่างเลยดิ
อืมเฮ้ยวันมาหาให้ฝรั่ง
บ่ล่างมันแหย่ค่ะ
อืม
มันเป็นกินค่ะครับว่ามันเป็นกิน
เป็นยังไงครับ โอเคยัง ขอบคุณร้านเจาะปากครับ อ่า อ่ะ
มันแยกไม่ออกเลยแต่ละร้านทำไมมันแยกไม่ออก
เอาเชิญคณะกรรมการนะครับ รวบรวมคะแนนเลยนะครับ มา
ยังยังยัง
มามารวบรวมคะแนนครับเชิญที่
ให้ซีมน้ำ
นะครับ
เอาพ่อเอาพ่อเอาเลย
เนี่ยไปเสื่อมเป็นตาแซ่บเด้
ที่พักพิงของคณะกรรมการเชิญเลยครับ
แซ่บด้วยค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
ยัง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 
เอา
น้ำด้วยพ่อน้ำเลย
เพิ่นคือบ้านใส่รถยีบ่ตามหุ้งร้านนี่
ยังอยู่บอก โอ้ ยลืมขึ้นพ่อโอ้
นี่
โอ้ยยางไก่เนาะขออนุญาตบาดคำ
เบิ่งพี่น้อง
นี่กุ้งย่างอยู่นี่
ทีมผีเจ้าปาก
ยังมา ว่าเบิ่งหนากรรมการ พี่น้องครับเอ่อคณะกรรมการคุณพ่อคุณแม่วางไหนคุณแม่
มาแต่หอยนี่ล่ะ
อืม
เบิ่ง
มาเมื่อแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
มาเมื่อแล้ว
เหลือร้านนี้
หืม
อ่ะ
ตั้งแต่เซฟมาร้านนี้มาเมื่อเลย
พริกอยู่ไหนพริกโอ้
เนาะ
ใส่ครกไปเรียบร้อย โอ้
โอ้ยพี่น้องครับ
ยนี่
สุดยอดแม่ก่อน
นี่
สุดยอดให้เพื่อน
พี่น้องเบิ่งเอา
เดี๋ยวข่อยซีมซะก่อนข่อยจังสิตอบได้ถือเด้นี่
นี่
อันไม่ได้ตาบอดนะคะ
โอ้โหกรรมการผู้ยุติธรรม
พี่น้อง ผีเจ้าปากมาเมื่ออีกแล้ว
เอียงเอียงกันบ้าง
แต่มาสงสัยเหลือเกินมาเสือสากได้ตำจะสิบอกพี่แดก
มาที่สุดท้ายครับระหว่างผีเจ้าปากกับที่มีเดียวผู้ใดจะได้
โอ
โอ้
้ เอาเอาจังสี่
บกล้าซิมนำเด้อร้านนี้สิพี่น้อง
ยังคิดว่ากรรมการเอียงเอียงซ้ายเอียง
เบิ่งแล้วนี่
ใช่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 
เอียงขวา ต้องพิสูจน์
เบิ่งคนต่ำแล้วเนี่ยว่า
ต้องพิสูจน์ฝีมือ
ด้วยการ
ย่าบกล้าซิมอยู่ครับนี่
หาสากหาสากหาสาก
ตำให้กรรมการบ้างครับเชิญครับ
อ่ะจัด
ใส่ละสากกระเบือ
อ่ะ
จัดไปเลยค่ะ
อยู่ใส่บัดนี้
เอาดู
ป้า
โอ้ยบกล้าซิมนำแล้ว
เอา เบิ่งวิธีการครับเบิ่งวิธีการบ้านนี่
ไม่ยังอีกบาด
เอา
อืม
โอ้เอาโอ้ยพี่น้องครับปาดเอาเอา
เกิด
โอ้
ไม่ยังอีกบาดโอ้ยตายแล้วบกล้าซิมนำ
มีหยังนอกบ้านนี่
นี่
แล้วบัดนี้
พี่น้องครับ
ละเอิญมาพิสดารของแท้
ต่ำไม่ยังอีกบัดนี้
แง่มนี่
พิสดารของแท้
นี่คือไฮไลท์ครับพี่น้องครับสามารถเป็นไหนครับพี่น้องเบิ่งเอา
เออ ว้าวมาว้าวมา เจ้ามา
ไม่ยังอีกบัดนี้
ปาดเอาเอา
นี่แหละของแท้ที่พิสดาร
เอา ปาด
ไม่ยังเลย
มาคือจังงัน
พี่ก้องก่อยบัด
ลงเฟซมาจากบังคลาเทศนะแม่นี่ไหม
ของแท้นะพี่น้อง อันนี้คือ
เฮ้ย
สีสันพี่น้อง
พิสดารของแท้อันนี้กลุ่มสุดท้ายนะคะ
สีสันสีสันนี่เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับ
เนี่ย เฮ้ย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 โอ้โอ้ยขึ้นอย่างน้ำกรรมการที่มันพวกน่ะเป็นไหนเป็นไหน โอ้ นี่ส้มตำลีลา
นี่แหละเขาเรียกส้มตำลีลา
เพชรลำเพลินของแท้พวกน่ะ โอ้ ไปแล้วครับ จอยอาจีวีพี่ชายจอยอาจีวี
ส้มตำลีลาพิสดารนี่บานี่แบบว่าตำบักพริกเลยบาดบักพริกว่าตำบักกอกกับบักปาดโอ้โห
โอ้ เอามาแดกใส่กันแน่เลยเฮ้ยโอ้โอ้เอาเอาเอา
ไม่ยังอีกบัดนี้
ถอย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 เลย
อกโลกแล้ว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 
โอ้พิสดารแม่พี่น้องมึงเหรอชั่วชั่วเอาชั่วโอ้
โอ้ยเขาไม่ซื้อหัวมันเด้อ
ตายแล้วตายแล้ว.
ตายแล้วดิ
เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ยโอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยพร้อมยัง โอ้
ผู้ใดซิมมาดิ
ทีมสุดท้ายครับนี่พี่น้องครับ
ผู้ใดซิมมา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องถามก่อนกรรมการไปทางไหนเบิร์ดครับมันใช่ป่ะใช้กรรมการ กรรม
กรรมการยอมแพ้ว่าแต่นี้ยินบอก
ยอมแพ้บ่บ่ซีแม่นบ่พออิ่มแล้วแม่นบ่โอ
บ่เทียมนี่คือห้มายความว่ายอมแพ้นี่คือให้ชนะแม่นบ่ค่ะ
ไอชนะ
ให้ชนะเลยแม่นบ่ ปาดโอ
เอา
้ เออเนาะหากินง่ายอีหลีว่ะ
สีเบาสู้ฟังบัดนี้เอา
อืมปาด
พร้อมแล้วบ่มีสิทธิ์ต่ำอีกครับ ต้องเทเทใส่ถ้วยเลย เทใส่ภาชนะ เอาบ่ได้เทใส่ใบตองบ่เออ
ปาด
แอดมิดต้องซีมก่อน
แอดมิด
ไม่ได้แอดมิดต้องชิม
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้
แอดมิด แอดมิด
แอดมินไม่ชิมค่ะ
มีดซีรีส์
แอดมิดต้องชิม
เอาก่อนใส่แอดมินซิมหน่อยเอาผู้ตำซิมก่อน
อันนี้คือ
เอออืมเอาฟังบัดนี้เอาขออนุญาตครับที่เบาสู่ฟังเอานั่งเข้าใจครับ เข้าใจแล้ว ทีมสุดท้ายครับ คือกติกาทั้งเบิดเฮามีอยู่นะครับสี่เกณฑ์ เกณฑ์การให้รางวัลไม่ใช่ว่าจะเป็นนะครับ การทำร้านแตกตรงเอ่อตกแต่งร้าน ความสมัครสมานสามัคคี รสชาติของส้มตำแล้วก็นะครับ รวมคะแนนเป็นร้อยยี่สิบคะแนนนี่ คือคะแนนความสามารถความอร่อยอร่อยนี่ กรรมการตอนนี้ให้เต็มไปเลยครับ ให้เต็มไปเลยเฮ้อแต่ว่านี้อีกเก้าสิบคะแนนจังว่ากัน ไปร่วมอยู่ทางคุณ เชิญครับ ขอบคุณร้านที่หกครับจวดบัดนี้มาครับพี่น้องไวยมาทางพี่
โอเคพี่น้องสำหรับ
แต่ละกรรมการผู้ชี้ขาดตัดสินครับช่วงนี้
ร้านที่หาที่หก มีข้าวปากกับดินเดียวกันเรียบร้อยไปแล้วครับ
ขออนุญาตพี่น้องมีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เขามาชมบรรยากาศในการไลฟ์สด
วันนี้ก็สิมาเบิ่งการตัดสินเนาะว่าผู้ใดสิได้นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสนิทกันครับพี่น้องครับไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ
นะครับตอนนี้ ชม เครื่องหกล้าน